หานกล้า ตรีคันธาจักสัง
ชิงร้อยชิงล้านซุปเปอร์เกมของเรานะครับลุ้นกันทุกวินาทีนะครับเล่นเกมสลับกับการสะสมรางวัลเมื่อตะกี้นี้เป็นยังไงคุณโน้ต
แม่ เสียดายจริงๆ
โอ้โห
จริงๆผมผมว่ามันเป็นโชค
อืมการแข่งขันในรอบนี้คิดไม่ออกบอกชิงร้อยชิงล้านนะฮะคนหนึ่งสองเล่นสองครั้งครั้งแรก
ชิงร้อยชิงล้าน
สองครั้ง
คำละหนึ่งคะแนนครั้งที่สองคำละสองคะแนนไม่มีคะแนนเลยเนี่ยคือลูกครึ่งของเราเดี๋ยวจะไม่มีบทบาทให้เขาเล่นก่อนแล้วกันนะ
ดีค่ะ
อ๋อก็ได้ค่ะ
อ่าให้เขาเล่นก่อน
เบอร์หนึ่งอ่ะเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งแฟรน
ฟังดีๆคำตอบต้องเป็นคำตอบที่เป็นคนปกติธรรมดาทำกันนะครับ
จะแบบผิดเพี้ยนส้มตำใส่จิ้งจกอะไรอย่างนี้ไม่ได้จะต้องเป็นปกติ
อ่าไม่ได้ต้องคนปกติทำเดี๋ยวตัดสินกันไม่ได้
ว่ากันด้วยเรื่องของคนไทยคือเราๆนี่แหละ คนไทยเป็นคนน่ารักมีอัธยาศัยดีมีน้ำใจดีแต่มีนิสัยอย่าง
น้ำเสียงเนี่ย ยิ่งดึกยิ่งแหลม
<laughs> ไม่ได้ดึกต้องแหลมหน่อยแต่ว่าไม่ค่อยง่วงคนไทยนอกจากน่ารักมีน้ำใจแล้วมีนิสัยอีกอย่างหนึ่งซึ่งแก้ไม่หาย
ขี้ลืมโอ
นิสัยคน้ไทยเนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งชอบขี้ลืมเดี๋ยวดูตัวเองกัน
ขี้ลืม แต่จริงๆแล้วทุกทุกทุกชาติก็ขี้ลืมได้นะ
เนี่ยแต่ทำไมต้องมาเน้นคนไทยไม่รู้คนไทยอ่ะต่อนะคะคนไทยนิสัยขี้ลืมอย่างที่บอกเวลาไปขึ้นรถแท็กซี่มักจะชอบลืมของโชคดีก็ได้ของคืนโชคร้ายของก็สูญไป
ในรถแท็กซี่เนี่ย
ในรถแท็กซี่เนี่ยบางทีเนี่ยนะเพราะฉะนั้น
อ๋อลงแล้วลืมเฮ้ยลืมทำไงดี
อ่าอันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นเวลามีวิธีแก้ง่ายๆเราเนี่ยไม่ไม่ใช่คนขี้ลืมเท่าไหร่
ทำไงฮะ
เวลาลุกออกมาจากตรงนั้นเนี่ยนะต้องหันมอง
ปั๊บ อืม
สำรวจมันลืมอะไรบ้างแล้วจะแก้นิสัยขี้ลืมได้เลยจริงๆแล้วหันให้มองซะแล้วจะไม่ลืม
พอจะไปปุ๊บ มองทันทีอย่างนี้เหรอฮะ เออ อืมถามว่า
เมื่อขึ้นรถแท็กซี่ตอนเนี้ยเป็นคราวคราวเคราะห์ละ มีของอะไรบ้างที่คนมักจะชอบลืมไว้บนรถแท็กซี่
แท็กซี่ก็ต้องเป่าประกาศบอกว่าช่วยมาเอาไปคืนนาทีหนึ่งเดี๋ยวนู่นก็ลืมนี่ลืมนี่ลืมโอ้ย
อ่า ลืมจัง ลืมอยู่นั่นแหละขึ้นแล้วก็ไม่ดู
บางทีมีชีวิตไม่มีชีวิตก็เยอะแยะเลยคู่ที่สามก่อนนะฮะพร้อมนะครับสิบวินาทีนะครับสิบวินาทีพร้อมไป
อ่า ไป
กระเป๋าตังค์
กุญแจรถ
มือถือ
กุญแจบ้าน
เพจ
เอ่อกุญแจโต๊ะ
สมุด
กุญแจตู้เซฟ
เอ่อชิงร้อยชิงล้าน
เร็ว
กุญแจห้อง
เอ
เร็ว่
อชิงร้อยชิงล้าน
กุญแจกุญแจห้องนอน
กุญแจนะครับแม่
พี่วุฒิ
พี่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 เอวิสของเรา
พี่วุฒิมีกุญแจเยอะ
มีขายอะไรไหม
มีกุญแจเยอะ
หนังสือ
ที่บ้าน
มาก
ภาษาไทยหนังสือภาษาอังกฤษ
คุณทำกุญแจขายเหรอฮะ
ใช่ครับที่บ้าน
หนังสือฝรั่งเศส
ทำกุญแจขาย
เมื่อก่อนฮะ
ถือว่ากุญแจนี่กู้ชาติเลยนะฮะกุญแจอย่างเดียวเลยนี่นะฮะก็คุณอัศรวุฒิใส่มาห้าคุณแอนดิวใส่มาสี่ได้ไปเก้าคำเก้าคะแนนนะครับ
กู้ชาติ อ่า กุญแจอย่างนี้นะ
ภายในสิบวินาทีได้เก้าคำก็ถือว่าไม่น้อยใช้ได้ใช้ได้เอาละคะแนนรอง
งานหนึ่งใช่ไหมใช่ไหมครับ
สอง
ลงมาคุณน็อตคุณเจเรคุณน็อตคุณเจเร
ครับ
อ่า
เล่นเหลือสอง สาม สี่ ห้า หก
ห้าครับเอาห้านะห้านะ
ห้า
เอางั้นเอาห้าแล้วกัน
เอาห้าจริง
อ่าเอาห้า
อ่า
ๆฟังดีๆ
ซึ่งเมื่อกี้น้องบอกว่าหก
ฟังคำถามแล้วตื่นเต้นแต่พอ
หกก็ดีแล้วเพราะห้าเนี่ยมันยาก
หกก็ดี
เหรอ
ผู้หญิงเรา
ผู้หญิงเรา
ยิ่งถ้าแต่งงานแล้วเนี่ย
แล้วก็มีผู้หญิงเขาเนี่ยยิ่งถ้าแต่งงานแล้ว
ยิ่งถ้าแต่งงานนะหรือยังไม่แต่งอ้าวทั้งแต่งทั้งไม่แต่ง
หรือแต่งตั้งนานแล้วไม่มีลูกอะไรเงี้ยฮะ
มีส่วนมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องคำถาม
มีส่วนเกี่ยวกับเรื่องยานนี่แหละอ่า
อ่าอ่า
อ้าวจริงๆแสดงว่านอกโลกแน่เลย
อ่ากำลังจะบอกว่าผู้หญิงเรา เรื่องของความยานความหย่อนความเหี่ยวนี่เป็นเรื่องที่เราทนไม่ได้
โอ้ยทนไม่ได้
เราก็จะต้องดิ้นรน วิ่งไปหาหมอเรื่องนี้สำคัญไม่ว่าจะสวยขนาดไหน
ทนไม่ได้ ไปประตูน้ำ
ไปผ่าตัดเสริมสวยกันอ่าเรื่องนี้มีมากมายเพราะฉะนั้นผู้หญิงจะต้องไปตัดตรงนั้นเสริมตรงนี้ตรงนี้แบนก็ให้มันยืดออกมาตรงนี้หดก็ให้มันหงายออกมา
ตรงนี้น้อย ยัดเข้าไปอีก
เป็นเรื่องปกติของผู้หญิง
อ่า
ถามว่า มีอวัยวะส่วนใดบ้าง
ส่วนใดบ้าง
ที่คนอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ชอบไปทำศัลยกรรมเออ
นี่ ศัลยกรรมนี่จะพลาสติกจะเป็นไม้จะเป็นของแข็งได้หมด
คือทำขึ้นมาล่ะ
ไปไปศัลยกรรมเอาว่า
ว่างั้นอ่ะไปศัลยกรรมให้สวย
ทำไม่ให้ยาน
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอาไปทำศัลยกรรม
ขึ้น อาจจะไม่ยานอาจจะเสริมอาจจะผ่าตรงนั้นตรงนี้
อาจจะน้อยอาจจะมากแล้วแต่สิบวินาทีนะครับ
อ๋อ ครับ
พร้อมไป
นม
ตูด
ตา
คิ้ว
จมูก
ปาก
คาง
แก้มเร็ว
สะโพก
หูเร็ว
ไอ้แบบนั้น
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อะไร
อะไร ไอ้พันนั้นอะไรไอ้พันนั้นเนี่ยอะไร
อะไร ไอ้วันนั้นอะไร
เนี่ยคุณคุณสนิทกับเขาเปล่าคุณคุณสนิทกับเลเปล่า
นี่
สนิทกันเป็นพี่น้องกันเปล่า
พี่น้องกัน
ช่วยบอกหน่อย
แล้วทำไมคุณไม่พูดเขาไปเลยว่าอะไร
เอาก็สิ่งที่มันเป็นไปได้แต่พูดในที่สาธารณะมันไม่ได้
ไม่ได้ในที่นี้มันต้องพูดได้หมดบอกไปเลยว่าคืออะไรบอกไป
คุณอยากให้ผมพูดเหรอฮะ
ฟันฟัน อะไร
เล็บนะฮะ
เล็บแน่ เล็บนั่นเองทำไมไม่พูดออกไป
เล็บ เล็บทำไมล่ะ
อ่ะเล็บบางคน
ไม่เดี๋ยว
เปลี่ยนได้เล็บเปลี่ยนได้
เล็บเล็บไม่ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวมันงอกมาเองแหละ
เขาไม่ต่อไงฮะ ไม่ต้องจะงอกแล้วเล็บไม่สวยเขาจะต่อเป็นสีนู้นสีนี้แล้วมีระบบไปทำผู้หญิงนี่จะ
ได้แล้วเขียนเขียน แล้วทำไมไม่กล้าพูดออกมาไม่กล้าพูดออกมา
คือไอ้พันนั้นเนี่ยเราต้องการอยาก
แถวบ้านพี่เขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม
นึกไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
นี่เขาฉลาดมากนะ
เขาฉลาด
เขาจะรวบรัดเวลาให้มันเร็วเขาจะไม่พูดหน้าอกสะโพกเขาจะนมตูด
ไปเสียเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
สั้น
ขอ ขออภัยผู้มีเกียรติเดี๋ยวจะหาว่าเราเป็นตลกที่ใช้คำพูดไม่ถูกต้องคำว่าจริงๆมันต้องสุภาพหน่อยคือ
ระยะเวลา
หน้าอกหน้าอก
หน้าอก
หน้าอก
ตูดนี่ก็ต้องเป็นก้น
ก้น
อะไรเงี้ยแต่นี่ถ้ามัวมัวก้นก้นกับตูดตูดมันจะแน่นปากกว่า
อ่า
ก็ต้องพอกันเลย
อันนี้ ได้ไปทั้งหมดสิบวินาทีนะฮะสิบคำสิบคะแนน
ว่าเล็บ
นี่ไหวไหมเนี่ย
ของเก่าอีกห้าได้เป็นสิบห้าแล้วนะฮะ
สิบห้าแล้ว
เพราะไอ้คนนั้นนี่แหละ
คู่ที่สามเก้าแต่ว่าคู่กลางของเรานี่ยังไม่ทันเล่นมีอยู่ยี่สิบ
อ่า
อ้าวได้เล่นเลยแล้วเอาละคู่ที่สองของเราเหลือสอง
น้องคะบริ
สาม สี่ หก
สามนะสามนะ สามนะสาม
สองสามสี่หก
สามค่ะ
สาม
สามแปร
สาม
วโอ้โห
โอ้โหเอานี่แหละ
ยากใช่ไหมฮะ
ใกล้ตัวมาก
ว่ากันด้วยเรื่องของสัตว์
อืม
ในโลกนี้ อะไรอะไรมันก็เป็นสัตว์มันมีสัตว์หลายอย่างสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ปีกมีมากมายในโลกนี้แต่อ่านี่ฟังให้ดีนะ มีสัตว์อะไรบ้าง ที่มันตัวเล็ก
เห็นเลยว่าเล็ก
แล้วก็เล็กกว่ามือเราเออ
เห็นไหมใกล้ตัวไหมล่ะเห็นไหมเล็กกว่ามือของเรานะฮะ
เล็กกว่ามือของเรา
เล็กกว่าฝ่ามือแล้วกัน
เล็กกว่ามือ
มือที่แบและกำนี่อย่าให้เกินกว่านี้นะฮะสัตว์นะฮะทุกชนิดเลย
ตื่นเต้นมากเลยค่ะทำยังไงดีคะ
ว่าตั้งสติให้ดีนะคะพร้อมนะครับ
ตื่นเต้นก็ตกรอบไปสิคะ
พร้อมนะครับสิบวินาทีสิบวินาทีพร้อมเงียบพร้อม
ลิ้น
ไป
แมงวีแมงวันเอ่อเห็บผีเสื้อ ไลตะกแตน
เต่าทอง
แมงปอ ยุง
เร็ว
ลิ้น นก
เร็ว
ชิงร้อยฉลาน ค้างคาวชิงร้อยฉลาน
เร็ว
หนู ชิงร้อยฉลาน
เออได้หลายคำอ่ะหลายคำ
ไม่ช่วยอะไรเลยพี่ปุ๊กกี้
เอาอีกนะ
โอ
โอ้
้
ชิงร้อยชิงล้านอย่างเดียวเลยล่อไปสามชิงเนี่ย
ลิ้นตัวลิ้น ตัวลิ้นตัวเหลือบตัวไร
ตัวริ้นตัวอะไรเป็นสัตว์เป็นพวกแมลงนี่จะเยอะ
เออเป็นพวกแมลงเนี่ยตัวเล็กกว่า
เดี๋ยวช้าต้องชิงร้อยชิงล้านไปก่อน
แล้วก็อยู่ใต้ดินโอ้โห
อยู่แล้ว ได้ไปอะไร
คู่แรกได้เก้าคู่ที่สองได้สิบคู่นี้ได้ไปหนึ่งโหลสิบสองคะแนนเลยนะครับ มาแรงจริงๆ
แหมนำริ้วนำริ้ว
ของเก่าก็มีถึงยี่สิบ
อยู่กับหมางั้นเลยที่พูดเนี่ย
ได้ไปครบ ร่างกายเราเลยอวัยวะสามสิบสองคะแนนโอ้โหตอนนี้เยอะเหลือเกิน
เยอะเยอะเยอะ
นำริ้ว
เอาละน้อยสุดนะฮะ
ไกลจัด
คู่ที่สาม
พี่แอนดริว
พี่แอนดริวนะฮะพี่เอลวิส
เอาอะไรดีอะ
มีอยู่เก้าเองนะตอนนี้คำตอบละสองคะแนน
มีเก้าคะแนน
เอาอะไรดีอะ
นะสุดท้ายแล้วนะฮะได้เล่นก่อน สองสี่หก
เอายากๆหน่อย
ยังไงเราก็ได้
เอายากๆหน่อย
สองสี่หก
ใหญ่อะไร
เอาหก
เขาได้ความสิบสองเลย
หกครับหก
ก็ยังนำอยู่
หก
หกครับ
แต่กี้ก็เชียร์อย่างเงี้ยกองเชียร์
โอ้โหเนี่ยเนี่ย
เอาไง
เมื่อกี้เราบอกใบลิ้นว่าหกนะง่ายสุด
เออ
โอ้โหนี่เตรียมเลย
แล้วพอหยิบมาเป็นไง
ยากสุด
แอะ
ว่ากันด้วยเรื่องของวัด
วัดโอ้โห
วัดเป็นสิ่งที่คู่กับคนไทยเรียกว่าคนไทยจะ
ใกล้ตัว
ชื่อวัดไงแล้ว
ต้องเข้าวัด
ใกล้ตัวลูกครึ่งมาก
เคยเข้าวัดไหม
เคยครับ
แม้เราพอพูดถึงเรื่องนี้เราย้อนกลับไปถึงสมัยเด็กๆจะวิดวิวนะ เวลาเขาจัดงานวัดข้างบ้านแต่งตัวแล้วไม่อุ้ยปะแป้งใส่น้ำหอมเล็กน้อยแล้วก็ไปเดิน
แม่ทองกวาว
เออมีได้ทันนะในกรุงเทพนี่แหละสมัยก่อนเขาจัดงานวัดบ่อยไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังมีหรือเปล่า
อ่าไอ้คราวอะไรเงี้ย
เมื่อถึงคราวเทศกาลต่างๆวัด
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่
วัดก็จะจัดงานต่างๆมีแสงมีสีมีเสียงมีมหรสพต่างๆเพราะฉะนั้นข้อนี้ถามว่าเวลา เราไปงานวัด
งานวัด
งานวัดนะ
ในในงานวัดนั่นแหละ
เราจะเห็นสิ่งของอะไรบ้าง
ในงานวัด
ที่ ไม่มีชีวิต
ไม่มีชีวิต
อ่า เดี๋ยวไม่มีชีวิตนี้หมายความว่า
ไม่มีชีวิต
ไปเห็นหมาเห็นนกเห็นจิ้งจกเห็นอะไรเงี้ยไงแต่ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เกี่ยวกับการเป็นงานวัดนี้ได้
ถ้ามีงานวัดเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง
อ่า ไม่ใช่ไปมีหมามีจิ้งจกจิ้งหรีดนกค้างคาวอะไรไม่ใช่
อันนี้มีชีวิต
แต่เป็นกิจกรรมที่เป็นงานวัด
กิจกรรม
ที่เราเห็นในงานวัดหรือจะเป็นส่วนของวัดเนี่ยได้
อ่า
อยู่ในเหตุการณ์ของงานวัดต่างๆสิบวินาทีนะครับพร้อมไป
ชิงช้าสวรรค์ ธง
เอ่อปืน
หมาหมุน
ตุ๊กตาหมี
ข้าวโพดคั่ว
เป้า
ข้าวโพดต้ม
เอ่อผ่านยอดยิงล้าน
ข้าวโพดปิ้ง
เร็วเร็วเร็วเจดี
ปลาหมึกย่าง ปลาหมึกย่าง
พระวัด
ปลาหมึกปิ้ง
คิดไม่ออก
โอ้ย
อะไรปิ้งนะอะไรปิ้ง
คุณหันมาหาผมทำไมทำไมไม่หันหน้าเข้าหากันพระวัดเขาโบสถ์ปิ้งมันต้องสลับกันปึ้ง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 ได้เยอะด้วยนะแต่
ฟังฮะ
ได้เยอะมีปลาหมึกปิ้งมี
ว่าไม่พยายามพูดสลับกัน อืมได้ไปโอ้โหเนาะไม่น้อยไม่น้อย
ได้เท่าไหร่ พระไม่เอาพระไม่ได้
สิบเอ็ดคำนะครับแต่คูณสองเป็นยี่สิบสองคะแนน โอ้โหไม่น้อย ของเก่าเก้านะครับตอนนี้ได้มาถึงสามสิบเอ็ดคะแนนโอ้โห
เอ อสามสิบเอ็ดคะแนนนะสิ
เอาละสามสิบเอ็ดคะแนน
ยังไงก็แพ้เขา
แต่ยังไงแพ้
แพ้พี่ปุ๊กกี้อ่ะ
แพ้หนูปุ๊กกี้แล้วอ้าวคุณโน้ตความหวังของทีม
ครับเบอร์ไหนจ้าน้องๆ
อ้าวเหลือสองกับสี่ สองกับสี่ สองกับสี่
โอเคโอเคโอเค
โอเค
สี่สี่สี่
สี่แล้วกองเชียร์บอกอะไร
สี่
บอกสอง
เออ
ไอ้ก็ยกมาคู่กันเงี้ย
เอาแล้วนะ
คนเราเนี่ยนะ เวลาที่มีสตังค์ก็อยากซื้อหาโน่นนี่มากมายใส่บ้าน
อ้าวเหนื่อยแล้วนี่ ทำงานทำการมาแล้ว
เป็นเรื่องจริง บางคนไม่มีสตังค์ก็ดิ้นรนอยากจะหามาใส่บ้าน
ฟังคนอื่นตอนนี้คิดได้แล้วนะ
จำเป็นเป็นสิ่งจำเป็น
เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตอันนี้ไม่รู้ว่าจำเป็นหรือเปล่า ตู้เย็น
แล้วมาพูดเรื่องตังค์ทำไม
อ้าวก็เวลามีตังค์ก็ซื้อตู้เย็นไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อมาบำรุงบำเรอความสุข
มาพี่ตั๊กเปลี่ยนตู้เย็นยัง
โอ้โห
มาบำรุงบำเรอเจเล
นี่ถามว่าตู้เย็นก่อนว่าพี่ตั๊กเปลี่ยน
บำรุงนะพ่อนะเจ๊นะ ผมบำเรอ
แหม เรียกทั้งสองชื่อนะอ้าวเรื่องจริงมาบำรุงบำเรอความสุขว่ากันด้วยเรื่องของตู้เย็น
เห็นไหมได้หมดเลย ตู้เย็น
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 มีไว้เก็บของสดของข้าวของแห้งเขาบอกให้เร็วๆแม้กระทั่งของที่เหลือก็เก็บเข้าไปในตู้เย็นได้
อ่าเร็วเร็วเร็ว ในตู้เย็นมีของเยอะ
คราวนี้ถ้าเราเปิดตู้เย็นออกมาปุ๊บ
ปึ๊บของหวานของคาวนะโอ้เยอะแยะหมดเลย
เจออะไรบ้างในตู้เย็น
ในตู้เย็นคู่แรกนะฮะคุณน้อยคุณเจเลนะฮะสิบวินาทีนะครับ
อย่าบอกว่าแอปเปิลเมื่อกี้นะ
พร้อมไป
องุ่น
หมู
พุทรา
ไก่
ละมุด
ปลา
มังคุดเป็ดแตงไทยมะเฟือง
ชิงร้อยชิงล้าน
มะไฟ
ชิงร้อยชิงล้าน
มะกรูด
น้ำเย็น
มะนาว
เป๊ปซี่โซดา
มะพร้าวส้มโอ
คนละแค่นี้จ้า
มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักทองแตงโมโอ้ย ชัยโยเดี๋ยวถ้าถ้ามีต่อชัยโยโหหิ้วได้นะ
แม่ เขาเปิดช่องให้แล้ว นี่เขาเปิดมะกรูดนี่ต้องมะนาว
มะนาวมะพร้าว
ส้ม
ส้ม
ส้มโอ
โอฟักแฟง
โอฟักแฟง
ฟักแฟงแตงโม
แตงโมชัยโย
แตงโม
ชัยโย
โฮย ได้ไปโอ้โหเท่าที่เล่นมาไม่เคยมีใครสูงขนาดนี้เลยนะฮะสิบสี่คำ
ใช่ โอ
โอ้โห
้
คูณสองเป็นยี่สิบแปดคะแนนโอ้โห รวมของเก่ามีอยู่ถึงสิบห้าได้ไปถึงสี่สิบสามคะแนนโอ้โห ไม่ได้นะคุณปุ๊กกี้คุณอาจจะแพ้ได้
ต้องสิบเอ็ดคำ
อ้าวเหลือ
อีกสิบเอ็ดอีกสิบเอ็ด
พี่เพ่
อีกแค่หกคำหกเจ็ดคำ
ที่ แทงที่จะพูดชิงร้อยชิงล้านพอเรามากรูดมะกึก มะนาวมะกึกกึกกึก
กึกเหรอ
โอ้โหไอพิษเอ้ย
ยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีก
ยังมาเกิกเลยนะ
ไม่ ไม่ขอโทษนะตระกูลบ้านผมมาติดอ่างทุกคน
เหรอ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 
ครับคำว่าปะกึกเนี่ยของบ้านผมเลย
คู่ที่สองตอนนี้มีอยู่สามสิบสองแล้วก็ข้อนี้บังคับ
ไม่ต้องเลือกนะ
ไม่ต้องเลือกแล้วอ่ะ
เวลาที่คนเราเนี่ยนะเมื่อถึงวัยนึงก็อยากจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองแทนที่จะไปเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยมันลำบากยากเข็ญ
เอ อใช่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  บางทีเป็นลูกจ้างแล้วก็
มีธุรกิจส่วนตัวก็มีตังค์น้อยหน่อยก็ไปหาซื้อรถเข็นมาคันนึงเพื่อจะเข็นขายของเป็นธุรกิจส่วน
มีความหวัง เดี๋ยว ธุรกิจเรื่องอะไรนะ
ธุรกิจส่วนตัวไง
แล้วธุรกิจอะไรเนี่ย
เข็นของไง
ธุรกิจรถเข็น
รถเข็น
อ๋อก็เป็นของเราเหมือนกัน
ก็มีตังค์น้อยหน่อยไง
อ่าเป็นเจ้าของกิจการเองอะ
อ่าเป็นเจ้าของกิจการรถเข็นขายของ
รถเข็นอ่าเอาไปขายของ
ขายอะไรก็ได้
ถามว่า
ถามว่า
เข็นรถเข็นขายของในรถเข็นมีอะไรบ้างที่จะขายได้เออ
อ่า พร้อมแล้วหลายเจ้าเลยนะครับหลายสิบวินาทีนะครับรถเข็นไปเข็นอะไรขายบ้าง
อยู่ในรถเข็นอยู่ในรถเข็น
สิบวินาทีพร้อมไป
ยาสีฟัน
ส้ม
ยาสีฟัน
ละมุด
ลำไย
มะเฟือง
มะไผ่
มะกรูดมะพร้าว
แตงโม เพชร ไม้กวาด
ยาสีฟัน
ชัยโย
โอ้ย
โอ้เข้าล็อกเลย
ที่อึ้งที่อึ้งเพราะอะไรอ่ะ
โอ้ นี่ของเขาทั้งนั้นเลยเนี่ย
ชัยโยหิวจะ
ของที่เขาเข็นขายทั้งนั้นเลย
มีแต่
จะจะจะชัยโยโอ้โหหิว
มีแต่ไทยมี
แม่เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก่อน
นี่
มันเป็นไปโดยอัตโนมัติค่ะ
เนี่ยเนี่ย ฟักแฟงแตงโมพูดถึงชัยโยแล้วน้องบีเขาหยุดหน่อยนะเนี่ย
นี่นี่ถ้าไม่เกรงใจนะเขาจะเข็นโหหิ้วขายเลยนะ
มี
แต่ไม่ต้องรวมคะแนนแล้วเหลือแล้ว
พอฟักแฟงแตงโมเห็ดเบียร์
ได้เยอะ
เหลือเหลือแล้ว
เหลือเฟือแล้วนะฮะได้ไปสิบเอ็ดคำโอ้โหคูณสองเป็นยี่สิบสองคะแนนนะครับ
ยี่สิบสองคะแนน อ๋อ
รอเลยอ่ะ
รวมของเก่า
ร้อยสองคะแนนนะคะ
สามสิบสองได้ไปถึงห้าสิบสี่คะแนนชนะไปเลย
ขอโทษนะเลือกสามป้ายเนี่ยมีโอกาสเจอหม่ำนะ
เอาละคะแนนสามทีมไม่เท่ากันนะครับมีผู้ชนะมีรองอันดับสองรองอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นผู้ชนะหยิบสามป้าย
เลือกสามป้ายมีโอกาสเจอหม่ำ
อ่ะ
อันดับสองหยิบสองป้าย
สอง
เราป้ายเดียว
อันดับสุดท้ายหยิบหนึ่ง
ป้าย
หนึ่ง
ป้าย
เดียว
ป้าย
จะโชคร้ายขนาดไหน
และหยิบป้ายของเราตรงนี้สิบสองป้ายนะฮะ
ถ้าไม่ได้ลูกพี่เขาก็
ดูดีๆฟังดีๆ
ถ้า ถ้านะคะรวมกันแล้วได้สิบ Weekend Tour
เข้าเป็นทีมเดียวไม่ใช่เห รอ
Weekend Tour
Weekend Tour ก็จะนำไปเยี่ยมบ้านซานตาคลอสล่องเรือสำราญช่องแคบบอลติกสต็อกโฮล์มระหว่างฟินแลนด์สู่ประเทศสวีเดน
ไม่ใช่กำลังจะบอกว่า
อ่า
ถ้ารวมกันแล้วได้สิบ
แต่ถ้าหากว่าสองใบนะครับรวมกันนะครับมีรูปคุณปัญญาคุณมยุรานะครับประตูทองพลาซ่าโครงการของประตูทอง
ทีมเดียวใช่ไหม
แต่ว่าแต่ว่าไม่รู้ว่าไม่รู้แต่ว่าเลือกสามป้ายเนี่ย
พลาซ่าและคอนโดมิเนียมนะครับ ได้เป็นหนึ่งย่านประตูน้ำได้เป็นล้านย่านประตูทองจะมอบให้ถึงหนึ่ง
มีโอกาสได้หม่ำมาตกเรือ
หนึ่งแสนค่ะ
แสนนะครับ